อ่านหนังสือดีๆให้ฟังครับ เล่มนี้ครับเป็นภาษาอังกฤษ ผมไม่แน่ใจว่ามีใครแปลแล้วหรือยังเป็นภาษาไทย แต่ว่าผมอ่านจากต้นฉบับภาษาอังกฤษ The Subtle Art of Not Giving a Fuck แปลภาษาไทยภาษาชาวบ้านบอก ช่างแม่ง ช่างแม่งอย่างมีสติทำไมเราต้องเครียดทำไมเราต้องกลัวว่าทำไมคนนั้นพูดกับเราเรื่องนี้ทำไมเราเขียนข้อความส่งไปให้เพื่อนแล้วเขาไม่ตอบสักที มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเขาไม่ชอบเราหรือเปล่า เราแคร์มากเกินไปหรือเปล่า ฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่เขียนทีเล่นทีจริงนะ ผมคิดว่าคุณมาร์คแมนสันเนี่ยแกเขียนอย่างวิเคราะห์จิตวิทยามนุษย์เลย ว่าเพราะเราแคร์มากเกินไป เพราะเราสนใจว่าคนอื่นคิดกับเราอย่างไร เราถึงเครียดเราถึงทุกข์ไม่เอาเลือกทุกข์เฉพาะที่เราควรจะทุกข์มันก็จะทุกข์น้อยลงไป ฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ พอผมอ่านแล้ว เออ น่าจะมาเล่าให้ท่านผู้ที่ติดตามสุทธิชัยไลฟ์ฟังดูเช้าวันนี้น่าสนใจนะครับ ถ้าเราเครียดบ่อย ถ้าเรารู้สึกว่าชีวิตเราทำไมมีแต่คนไม่สนใจเรา เราดูเฮ้ยในโซเชียลมีเดียคนนั้นก็มีความสุข คนนี้ก็ไปเที่ยวต่างประเทศ คนนี้ก็ได้ตำแหน่งใหม่ เอ๊ะทำไมเราเป็นอะไรเหรอพอเราแคร์มากเราก็ทุกข์มาก เขาแนะนำเลยนะ วิธีการที่จะทุกข์น้อยลง คือช่างแม่ง แต่ช่างแม่งยังมีสติ ลองฟังดูครับ เคยคิดบ้างไหมครับว่าบ่อยครั้งเราอยากจะตะโกนช่างหัวมัน บางครั้งเรามีอารมณ์หงุดหงิดเราจะประกาศช่างแม่ง <laughs> สับแสงนี้เราคงคุยกันระหว่างเพื่อนใช่ไหมครับ ช่างแม่ง แต่ว่ามันต้องเป็นการช่างหัวมันอย่างมีสตินะครับ จึงเป็นที่มาของหนังสือเล่มนี้วันนี้ที่ผมเอามาเล่าให้ฟัง The Subtle Art of Not Giving a Fuck เขียนโดย Mark Manson หนังสือเล่มนี้ออกมาหลายปีแล้วครับ ขายดีด้วย เพราะว่ามันเป็นการเขียนกระตุ้นให้กำลังใจกับคนที่เซ็งที่เบื่อที่รู้สึกว่าทำไมโลกมันช่างโหดร้ายกับเราทำไมมันจึงกลายเป็นว่าเราเป็นตัวปัญหาเหลือเกิน หนังสือเล่มนี้บอกอย่าไปแคร์อย่าไปสน ช่างหัวมัน แล้วถ้าภาษาอังกฤษที่เขาใช้ซึ่งเป็นภาษาค่อนข้างจะชาวบ้านนะครับ Don't give a fuck อย่าไปสน อย่าไปแคร์เล่มนี้ผมเลยคิดว่าน่าสนใจที่มาเล่าให้ฟัง ผมอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็เลยได้แรงบันดาลใจ ตั้งหัวข้อเลยครับว่าศิลปะแห่งการช่างแม่งอย่างมีสติ แรงบันดาลใจจากหนังสือเล่มนี้ ชีวิตมันก็ไม่ต้อง perfect นะ หนังสือเล่มนี้บอก เราพยายามแคร์ไปทำไมทุกเรื่อง แล้วพออ่านผมก็จะมีความรู้สึกว่าเคยไหมครับ เคยไหมครับที่มีแค่คนไม่ตอบแชทเราก็เริ่มคิดว่า เอ๊ะ เราทำอะไรผิดหรือเปล่าวะ โลกสมัยนี้โซเชียลมีเดียมันยิ่งมันทำให้เราต้องเครียดมากขึ้น แค่ไม่ตอบแชททันทีเราก็เริ่มคิดแล้วว่า เอ๊ะเราทำอะไรผิดหรือเปล่า เขาไม่ชอบเราเรื่องอะไรหรือเปล่า เขาโกรธเราเรื่องอะไรหรือเปล่า หรือไม่บางคนบอกเจ้านายพูดเสียงดังใส่เราทีเดียว ก็นั่งคิดทั้งคืนว่าเขาไม่ชอบเราแน่เลย บางทีเห็นเพื่อนในโซเชียลได้เลื่อนตำแหน่งได้เที่ยวได้ของใหม่ เราก็รู้สึกหดหู่ทั้งๆที่เขาไม่ได้แข่งอะไรกับเรา เราก็ไม่ได้แข่งอะไรกับเขาเลย และไม่รู้จักกันด้วย คนละวัยคนละเรื่อง คนละอาชีพ แต่เราก็ เอ๊ะทำไมเขาได้เลื่อนตำแหน่งได้เที่ยว ได้ของใหม่ แล้วทำไมเราไม่ได้ หดหู่โดยไร้เหตุผลครับ คนเขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยมาร์คแมนสันก็เริ่มต้นหนังสือด้วยคำเตือนแบบช็อกโลกเลยนะ อ่านครั้งแรกนี่ช็อกโลกเลยนะ เขาบอกว่าชีวิตมันไม่ได้ออกแบบมาให้เรามีความสุขตลอดเวลาเว้ย <laughs> ยิ่งเราพยายามจะคิดบวกทุกสถานการณ์ ยิ่งเราจะกลายเป็นคนวิตกกังวลเพราะโลกจริงๆมันไม่ได้สวยเหมือนกับคำคมใน Instagram นะเว้ย <laughs> นี่ครับ มาร์คแมนสันเขาบอก ปัญหาของคนยุคนี้คือเราแคร์มากเกินไปครับ เราแคร์มากเกินไป เราอยากเป็นที่รัก อยากให้ทุกคนชอบ อยากให้ทุกคนดูดูเราดี ลืมไปว่าชีวิตเราไม่ได้มีพลังพอจะสนใจทุกอย่างพร้อมกันได้ ลองคิดดูเขาบอก ถ้าเราต้องคอยตามใจคนอื่นทุกครั้ง กลัวพูดผิด กลัวเขาจะไม่พอใจ เราก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีตัวตนของเราเองนะ ไอ้ตรงนี้แหละ ที่เราต้องมาคิด เอ๊ะทำไมเราต้องแคร์ เราต้องฟัง เราต้องกังวล เราต้องหดหู่ เราตัวเราคืออะไร และในที่สุดเนี่ยหนังสือเล่มนี้บอกเราก็จะเกลียดตัวเอง เพราะต้องว่าใช้ชีวิตตามความคาดหวังของคนอื่นตลอดเวลา ฉะนั้นคนเขียนเขาจึงเสนอวิธีง่ายๆว่าไม่ต้องเลิกแคร์ทั้งหมดหรอก แต่เลือกให้ดีว่าจะแคร์อะไรบ้าง <laughs> คือเลิกแคร์ทั้งหมด ช่างหัวมันทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้มนุษย์เนี่ยนะ ฉะนั้นต้องเอาใหม่ ตั้งหลักใหม่ เลือกให้ดีว่าจะแคร์อะไรบ้าง เหมือนมีแบตเตอรี่ชีวิตอยู่ก้อนหนึ่ง ถ้าเราเอาไปใช้หมดกับเรื่องไร้สาระ เช่นคนไม่กดไลค์โพสต์เรา หรือคนพูดลับหลังเรา เราก็จะไม่มีพลังเหลือไว้ดูแลสิ่งที่สำคัญจริงๆเช่น คนที่รักเราล่ะ หรือเป้าหมายชีวิตเราล่ะเป็นยังไงเราลืมไปหมดเลยเนาะเราไปแคร์คนอื่นมากเกินไป ฉะนั้นหนังสือเล่มนี้บอกถามตัวเองทุกครั้งก่อน จะเครียดนะก่อนที่เราจะเริ่มเครียดถามตัวเองก่อนว่าเรื่องนี้มันคุ้มค่ากับพลังใจของเราหรือเปล่ามันคุ้มไหมที่เราจะเครียด ชีวิต จะไม่ perfect ก็ไม่เป็นไรเราต้องบอกตัวเองขอแค่เราเลือกถูกว่าอะไรคู่ควรกับการแคร์ของเราแค่นั้นก็พอ ก็บอกด้วยว่าค่าของความทุกข์ ถ้าเลือกจะทนก็ให้ทนสิ่งที่คุ้มค่าเออหนังสือเล่มนี้ผมอ่านแล้วผมก็รู้สึกเอ๊ะ ไอ้หมอนี่เขียนนี่น่าสนใจ หมายความว่าถ้าจะเลือกจะทุกข์เนี่ยก็ขอให้เลือกทุกข์หน่อย เลือกทุกข์ให้มัน คุ้มค่าหน่อย อีกหนึ่งกับดักใหญ่เลยครับของคนที่แคร์ทุกเรื่องคือความเชื่อที่ว่าถ้าฉันพยายามมากพอทุกอย่างต้องออกมาดีสิ คนเขียนบอกมันไม่ใช่อย่างนั้น มาร์คแมนสันบอกว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเลยชีวิตไม่ใช่เรื่องของการหนีความทุกข์แต่คือการเลือกความทุกข์ที่คุ้มค่าจะทน เออฟังดูแปลกไหมครับแต่ผมว่ามันน่าสนใจนะ คือเราหนีความทุกข์ไม่ได้หรอกมนุษย์นี่นะ แต่เราต้องเลือก ว่าเราจะเลือกเอาความทุกข์ที่มันคุ้มค่าจะทนเนี่ยมีอะไรบ้างฉะนั้นมันก็จะเหลือไม่กี่อย่างที่เราจะยอมทุกข์กับมันแล้วมันก็จะหายไปเมื่อเราเลิกทุกข์กับมัน ยกตัวอย่าง ถ้าอยากมีหุ่นดี คุณก็ต้องยอมเหนื่อยกับการออกกำลังกายอันนี้เรายอมทุกข์ใช่ไหม ถ้าอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีก็ต้องยอมรับว่ามันมีวันที่ทะเลาะกันเออเราต้องยอมรับก่อน ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในงานก็ต้องพร้อมรับคำติใช่ไหมล่ะเราจะไปเสียใจเวลาคนติเราเพราะว่าเราต้องแลกกับมันเราจะประสบความสำเร็จเราก็ต้องยอมให้คนวิพากษ์วิจารณ์ติเราแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยกลับพยายามหนีจากความไม่สบายใจทั้งหมด ไม่กล้าพูดไม่ กลัวจะทำให้คนอื่นไม่พอใจนี่แหละ คนส่วนใหญ่ไม่กล้าปฏิเสธไม่กล้าเซโนก็บอก ก็เลยกลัว ที่ไม่เซโนเพราะกลัวคนอื่นไม่พอใจแต่มันต้องเลือกและบางครั้งเราต้องปฏิเสธบางครั้งเราต้องเซโนบางครั้งเราต้องบอกว่า ไม่ว่าง บางครั้งเราต้องบอกว่าอืม ไม่ อยากพักผ่อนนะพูดเขาตรงๆชวนไปโน่นไปนี่เราไม่อยากไป แต่ก่อนเราจะแคร์มากเอ๊ะเราเกรงใจเรา อ่ะอ่ะ ยอมไปแล้วมีความทุกข์ตลอดแต่ถ้าเรา กล้าปฏิเสธกล้าเซโนแล้วพูดตรงๆ บางทีเพื่อน ก็อาจจะดีใจนะว่าเออ เขาไม่ได้ปิดบังอำพรางเรา การที่ไม่กล้าบอกความจริงเพราะกลัวถูกเกลียดนี่คือปัญหา สุดท้ายก็เลยต้องทนกับความทุกข์ที่ไม่มีค่าเลย ความเครียด จากการเอาใจคนอื่นมันสูงมาก ดังนั้นคนเขียนเขาบอกว่าลองถามตัวเองดูสิว่า ฉันทนเพื่ออะไร เรายอมอดนอนเพื่อทำงานหนักเพราะอยากสร้างคุณค่าบางอย่าง หรือแค่กลัวโดนคนว่า เรายอมฟังคำของคนอื่นทุกครั้ง เพราะรักเขาจริงๆหรือแค่กลัวเขาจะไม่รักเราเห็นไหมครับถ้าถามตัวเองได้ก็จะได้คำตอบ ถ้าคำตอบคืออย่างหลังคือกลัวเขาไม่รักเรากลัวโดนคนว่า มันถึงเวลาที่ต้องเลือกใหม่แล้วครับมาต้องมาตั้งหลักแล้วบอกว่าไม่ได้ละชีวิตเราเป็นอย่างนี้ทุกทรมานทุกเรื่องตลอดเวลา ยุ่งละ เพราะว่าเมื่อเราเริ่มเลือกความเจ็บปวดที่คุ้มค่านี่เขาแนะนำนะเลือกความเจ็บปวดเลือกความทุกข์ที่คุ้มค่าเราจะไม่รู้สึกว่าชีวิตมันทรมานอีกต่อไป ความเหนื่อยนั้นจะมีความหมายเพราะเรารู้ว่า เราทำเพื่ออะไร ความสุขไม่ได้มาจากการหนีปัญหา เขาย้ำนะความสุขไม่ได้มาจากการหนีปัญหาแต่มาจากการรับผิดชอบกับปัญหาที่เรายอมรับ กับมันด้วยหัวใจนี่ นี่ ผมว่าประโยคนี้น่าสนใจความสุขไม่ได้มาจากการหนีปัญหาแต่มาจากการยอมรับกับปัญหาที่เรายอมรับมันด้วยหัวใจ ดังนั้นคำแนะนำต่อคือเลิกคิดว่าตัวเองต้องพิเศษสิเพราะทุกคนก็พลาดได้เหมือนกันทุกคนพลาดได้เหมือนกันเราไม่ใช่ว่าพลาดไม่ได้ เพราะว่าอีกสาเหตุหนึ่งที่คนเราแคร์มากเกินไปก็เพราะว่าเราอยากดูดีในสายตาคนอื่น เรากลัวความผิดพลาดเพราะกลัวคนจะหัวเราะเรา เรากลัวพูดผิดเพราะกลัวถูกมองว่าโง่ เรากลัวปฏิเสธเพราะกลัวคนจะเกลียด แต่ว่า แมนเซนคุณเขียนซื้อบอก บอกตรงๆเลยนะว่าคุณไม่ได้พิเศษหรอก นั่นแหละคืออิสรภาพที่แท้จริง ผมว่าข้อนี้น่าคิดถ้าเราบอกตัวเราเองว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้พิเศษวิเศษวิโสอะไร พอเรายอมรับได้นะมันคืออิสรภาพที่แท้จริงเลยนะเราก็ เริ่มช่างหัวมันได้อย่างจริงจัง เพราะว่าทุกคนล้วนเคยพลาดเคยทำผิดเคยโดนเกลียดทั้งนั้นแหละแม้แต่คนที่เราคิดว่าสมบูรณ์แบบนะ ก็มีวันที่เขาร้องไห้เหมือนกันเพียงแต่เขาไม่บอกเรา คน คนที่เราบอกคนนี้ ช่างสมบูรณ์แบบเหลือเกิน perfect เหลือเกินแต่ความจริงไม่ใช่นะความจริง เขาก็มีวันร้องไห้ เพียงแต่เราไม่รู้เท่านั้นเอง ฉะนั้นยกตัวอย่าง ก็บอกเคยไหมเวลาเราเห็นคนพูดผิดในที่ประชุม เราก็จะจำแค่ไม่กี่นาทีแล้วก็ลืมใช่ไหม แล้วคนอื่นก็เหมือนกันเวลาเราพูดผิดเขาจำได้ไม่กี่นาทีเขาก็ลืมแต่เราสิไปฝังใจอยู่ยาวนานเลย แต่ถ้า เป็นเราพูดผิด เราจะจำมันเป็นเดือนเป็นปีใช่ไหมครับ เพราะว่าเราต้องเรียกว่าหมกมุ่น กับภาพลักษณ์ของตัวเองมากเกินไป คนอื่นเขาลืมไปหมดแล้ว เรายังหมกมุ่นอยู่ เพราะว่าความจริงก็คือคนอื่นไม่ได้คิดถึงเรามากอย่างที่เราคิด ข้อนี้เป็นสัจธรรมเลยนะ คนอื่นไม่ได้คิดถึงเรามากอย่างที่เราคิดหรอก เขาก็ยุ่งกับชีวิตตัวเองเกินกว่าจะนั่งจำว่าเราพูดอะไรผิดเมื่อวานนี้ แต่เราสิหมกมุ่นกับตัวเราเอง เมื่อเรายอมรับว่าตัวเองก็แค่คนธรรมดา เราจะเลิกกลัวการผิดพลาดและเริ่มกล้าลองกล้าพูดกล้าปฏิเสธ ผมว่าสามคำนี้ เป็น คัมภีร์ได้เลยนะ ต้องกล้าลอง กล้าพูด และต้องกล้าปฏิเสธ เพราะเรารู้แล้วว่าความผิดพลาดไม่ได้ทำให้เราด้อยค่า แต่มันคือส่วนหนึ่งของการเติบโต ความผิดพลาดเนี่ยมันทำให้เราเติบโต มันไม่ได้ด้อยค่าเรา การไม่ต้องเป็นคนพิเศษ คืออิสระจากแรงกดดันที่เราสร้างขึ้นใส่ตัวเราเอง เราไม่ต้องเป็นคนพิเศษ เราบอกตัวเองว่าไอ้ไม่ต้องเป็นคนพิเศษวิเศษวิโส แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกอิสระ เพราะว่ามันมาจากแรงกดดันที่เราสร้างใส่ตัวเราเอง ฉะนั้นถ้าวันนี้ คุณกลัวว่าจะทำให้ใครไม่พอใจเนี่ย ก็เตือนตัวเองสิ ว่าฉันก็เป็นแค่คนธรรมดา ที่มีสิทธิ์จะผิด มีสิทธิ์จะไม่ถูกใจใครบ้างก็ได้นี่นะ เพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยคนที่กล้าซื่อสัตย์กับตัวเองคือคนที่น่ารักที่สุดในห้องเสมอ เออนี่เขาพูดอย่างนั้นผมก็ว่าเออมันจริงนะคนที่กล้าซื่อสัตย์กับตัวเองเนี่ยคือคนที่น่ารักที่สุดในห้องเสมอ ฉะนั้น เมื่อเรา สามารถพูดช่างแม่งได้ช่างแม่ง ช่างหัวมันชีวิตจะเบาเลยนะและมีความหมายเยอะ คำว่าช่างแม่ง ไม่ได้หมายถึงการเฉยเมยหรือใจร้ายนะ มันหมายถึงการเลือกสิ่งที่เราจะไม่แคร์ เพื่อให้เราได้แคร์ในสิ่งที่สำคัญจริงๆ เออ เราเลือกนะสิ่งที่เราไม่แคร์เพื่ออะไรเรายังแคร์นะแต่เราแคร์สิ่งที่สำคัญจริงๆเท่านั้น คนเขียนก็บอกว่าเมื่อเราเลิกสนใจทุกเสียงรอบด้าน เราจะเริ่มได้ยินเสียงในใจตัวเองชัดขึ้นนี่ ถ้าเราเลิกสนใจทุกเสียงรอบด้าน เราจะเริ่มได้ยินเสียงในใจตัวเองชัดขึ้นตัวอย่าง เขายกตัวอย่างหญิงสาวคนหนึ่งพยายามเอาใจทุกคนในที่ทำงาน รับงานเพิ่มทั้งๆที่รับไม่ไหวเพราะกลัวหัวหน้าจะผิดหวัง ยิ้มให้เพื่อนทั้งๆที่ในใจอยากจะอยู่เงียบๆจนวันหนึ่งเธอหมดแรง ร้องไห้กลางออฟฟิศ แล้วถามตัวเองว่าฉันใช้ชีวิตเพื่อตัวเองจริงๆหรือเปล่าเนี่ย มีนะครับผมเชื่อว่าตัวอย่างที่ยกมาเนี่ย เอาใจทุกคน รับงานเพิ่มทั้งๆที่ไม่ไหวแล้ว กลัวหัวหน้าผิดหวัง ยิ้มให้เพื่อนทั้งๆที่ในใจบอกฉันอยากอยู่อยู่เงียบๆมากกว่า ฉะนั้นเขาถึงที่บอกว่า the subtle art of not giving a fuck แปลภาษาไทยช่างแม่งอย่างมีสติ คือการเรียนรู้ที่จะพูดว่าไม่ แต่พูดอย่างสุภาพนะ พูดอย่างสุภาพไม่ใช่เพราะเราไม่แคร์คนอื่นนะ แต่เพราะเราเริ่มเห็นคุณค่าของเวลาชีวิตตัวเองมากขึ้น เฮ้ย เราต้องมีเวลาตัวเองที่มีคุณค่า ทุกครั้งที่เรากล้าพูดว่าไม่ เรากำลังพูดว่าใช่กับสิ่งที่สำคัญกว่าเออประโยคนี้ ทุกครั้งที่เราพูดว่าไม่กับบางสิ่ง แปลว่าเรากำลังพูดว่าใช่กับสิ่งที่สำคัญกว่า เมื่อเราหยุดกลัวการถูกเกลียด เราจะเริ่มเป็นอิสระ เขาว่าอย่างนี้นะ ถ้าเราหยุดกลัวถูกเกลียด ถูกไม่ชอบ เราจะเป็นอิสระ เมื่อเราหยุดเปรียบเทียบ เราจะเริ่มรู้สึกพอ เราไม่เปรียบเทียบคนนั้นคนนี้เราเปิดเข้าไปใน Facebook เปิดเข้าไปใน Instagram เอ๊ะทำไมคนนี้มีความสุขเหลือเกิน ไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ถ่ายรูปโน่นทำไมฉันไม่ได้ไป เราไม่เปรียบเทียบ เขาไปเขามีความสุขเขา เราอยู่ของเราแบบนี้เราก็มีความสุขของเรา ฉะนั้นถ้าเราหยุดเปรียบเทียบเราจะเริ่มรู้สึกพอ และเมื่อเราหยุดแคร์ทุกอย่าง แคร์ไปซะหมด เราจะเริ่มรู้ว่าอะไรคือของจริงในชีวิต อะไรคือของจริงในชีวิต ฉะนั้นย้อนกลับมาคำว่าช่างแม่งอย่างมีสติ จึงไม่ใช่แค่แนวคิดนะ แต่มันคือการฝึกใจให้เลือกใช้ชีวิตตามคุณค่าของเราเอง เลือกใช้ชีวิตตามคุณค่าของเราเอง เพราะว่าสุดท้ายการช่างแม่งที่แท้จริง ไม่ใช่การเลิกแคร์ แต่คือการเริ่มแคร์ตัวเองอย่างถูกวิธี เออ นี่เห็นไหมครับว่า ผมคิดว่านี่คือข้อสรุปจากหนังสือเล่มนี้ที่มีคุณค่ามาก เพราะว่านี่ในหนังสือเล่มนี้ในคำสรุปหรือคำย่อประเด็นสำคัญเนี่ยภาษาอังกฤษเขาบอก For the past few years, Mark Manson หมายถึงคนเขียน with his widely popular blog คือเขาเขียนเป็นบล็อกก่อนนะ has been working on correcting our delusional expectations for ourselves คือหมายความว่าเราเขาเขียนเนี่ยเพื่อจะแก้ไอ้ภาพลวงตาหรือมายาคติ หรือความคาดหวังในตัวเราเองสูงเกินไป and for the world คือไปคิดถึงตัวเองคิดถึงโลกในลักษณะที่หลอกตัวเอง He now brings his hard-fought wisdom to this groundbreaking book. ว่าหนังสือเล่มนี้บอกให้รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราควรจะใช้คือปัญญาเนี่ยผ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยควรจะทำยังไง โดยที่บอกว่าจะเรียกว่านี่เป็น self help guide ก็ได้ เป็นหนังสือ self help ช่วยพัฒนาตัวเราเอง A superstar blogger นี่เขาบอกว่าใน Mark Manson นี่เป็น superstar blogger นะ คือคนเขียนบล็อกที่เป็น superstar shows us that the key to being stronger ไอ้กุญแจที่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น happier people และมีความสุขมากขึ้น is to handle adversity better คือการบริหารไอ้ความทุกข์ความลำบากในชีวิตให้ดีกว่านี้ Stop trying to be positive all the time และไม่จำเป็นต้องคิดบวกในทุกๆเรื่อง บอกว่าเราแคร์ก็ไม่ต้องแคร์ทุกอย่าง เลือกที่จะไม่แคร์พอเราเลือกที่จะไม่แคร์เราก็จะสามารถแคร์ในสิ่งที่สำคัญ เนี่ยผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้ไม่ว่าจะอ่านปีไหน มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออจริงว่ะ เราไปเครียด เราไปสนใจอะไรมากมายกับเรื่องที่มันนำไปสู่ความทุกข์ ความทุกข์ นี่อยู่ตอนหนึ่งในหนังสือเล่มนี้ภาษาอังกฤษเนี่ยที่เขายกตัวอย่างว่าชีวิตตัวเขาเองเลยนะ It bugs me that my brother doesn't return my text or emails. บอกว่ารู้สึกเฮ้ยทำไม เขียนอีเมลไปให้น้อง มันไม่ตอบอ่ะ มันไม่ตอบอีเมลอ่ะ Why? ทำไมล่ะ Because it feels like he doesn't give a shit about me. ทำไมถึงรู้สึกหงุดหงิดอึดอัดที่น้องชายเราส่งอีเมลส่งข้อความไปแล้วไม่ตอบ ที่เราอึดอัดหงุดหงิดเพราะว่ามันเหมือนกับว่าไอ้น้องชายคนนี้ไม่แคร์ผมเลย Why does this seem true? เอาแล้วทำไมมันถึงดูเหมือนว่ามันคุณคิดเนี่ยถูกเหรอคุณคิดว่าน้องชายคุณไม่แคร์คุณเหรอ Because if he wanted to have a relationship with me, he would take ten seconds out of his day to interact with me. เราก็คิดแล้วไงว่าเขาไม่ตอบอีเมลเราไม่ตอบข้อความเราในแอปจะเป็น ไลน์ จะเป็น Messenger ใน Facebook ไม่ตอบเราเพราะว่าเอถ้าเขาแคร์ความสัมพันธ์กับเราเนี่ยไอ้แค่ตอบเราใช้เวลาสิบวิก็ได้นี่นะทำไมเขาไม่ตอบแสดงว่าเขาไม่แคร์แล้วอ้าว Why does he lack of relationship with you feel like a failure? เอาทำไมคุณรู้สึกเราว่าถ้าเขาไม่มีความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยมันทำให้คุณล้มเหลว Because we are brothers. คุณก็จะตอบว่าก็เราเป็นพี่น้องกันน่ะ We are supposed to have a good relationship. เราเป็นพี่น้องกันเนี่ยเราควรไหมควรไหมที่จะรู้สึกว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดี เขาก็ตอบว่า คุณคิด ว่าไอ้การที่เขาต้องตอบทันที คือการพิสูจน์ ความสัมพันธ์ที่ดี แต่ จริงๆ เขาไม่ได้ไม่แคร์คุณ เขาอาจจะกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ แล้วถ้าคุณเข้าใจเขา ว่าเขาไม่ตอบไม่ใช่เพราะเขาไม่ชอบคุณแต่ที่เขาไม่ตอบเขาเขายุ่งกับเรื่องอื่นอยู่ความสัมพันธ์คุณพี่น้องยังดีเยี่ยมเลย ไม่มีอะไรที่มีปัญหาเลยแต่คุณคิดของคุณเอง ซึ่งเป็นจริงบ่อยไหมครับ เพราะว่าเราจะเจอบ่อยเลยว่าเออ ไอ้หมอนี่มันไม่ตอบเราส่งไลน์ไป เรารอ สองนาทีแล้วนะห้านาทีแล้วนะยังไม่ตอบ แต่นี่แหละมันคือเราคิดของเราเอง เราคิดของเราจริงๆนี่เป็นข้อสรุปที่ ผมคิดว่ามันเป็นตัวอย่าง หนังสือ เล่มนี้ที่ ที่ขายดีเพราะว่ามัน วิเคราะห์สภาพจิตใจความรู้สึกของคนเรา ได้ดีมากๆครับ ว่า ทำไมเราต้องทุกข์ เราเป็นทุกข์เพราะเราอยากมี ความเป็น perfect สมบูรณ์แบบทุกอย่างสำหรับต้อง perfect ฉะนั้นคำแนะนำหนังสือเล่มนี้บอกคุณก็ ต้องยอมรับความจริงว่ามนุษย์เราไม่สามารถมีความสุขได้ตลอดเวลา ฉะนั้นต้องเลือกจะทุกข์อะไร เลือกความทุกข์อะไรแล้วให้มันคุ้มค่ากับความทุกข์ คือทุกข์แล้วต้อง มีความสุข เลือกที่จะไม่แคร์เลือกที่จะแคร์พอคุณเลือกที่จะไม่แคร์อะไรบางอย่างคุณก็กำลังมีอิสระที่จะเลือกที่จะแคร์ในบางเรื่องที่มีความสำคัญเท่านั้น นี่ครับ วันนี้ที่เอามาฝากจากหนังสือเล่มนี้ ช่างแม่งอย่างมีสติครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสุทธิชัยอ่านหนังสือดีๆให้ฟังนะครับทุกเช้าครับหกโมงครึ่ง ผมจะหาหนังสือดีๆที่ผมอ่านอยู่หรือเคยอ่านอยู่หรือกำลังอ่านอยู่มาอ่านให้ท่านฟังเพื่อแบ่งปันเนื้อหาดีๆที่มีแรงบันดาลใจที่ให้ความรู้และที่ท่านสามารถส่งต่อไปให้ เพื่อนฝูงคนที่ท่านนับถือคนที่ท่านรักคนที่ท่านอยากจะให้ได้ฟังเหมือนกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสุทธิชัยไลฟ์ครับสวัสดีครับ